สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้องเจนทออโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องเจนอยู่ที่ทออโต้สาขาสอง วันนี้นะคะน้องเจนก็จะพาทุกคนมาชมรถสุดหรูระดับผู้บริหารนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่อยากมีรถหรูไว้ขับ แต่งบมีน้อยนะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี โฉมปี สองพันสิบเก้า นะคะ น้องเจนจะพาชมนะคะว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ไฟที่ได้นะคะ จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ นี่สวยๆสว่างแบบนี้เลย ค่ะ และยังได้เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าด้านล่างนะคะ และยังได้เซ็นเซอร์ข้างหน้าอีกสองจุดนะคะ นี่ กระจังหน้านะคะ สีเทาโครเมียมนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยหรูมากๆ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านข้างกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นสีเทาเงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยชนรอยกระแทกรอยขีดข่วนเลยนะคะ นี่ ล้อที่ได้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กเดิมอัลลอยจากโรงงานนะคะ นี่มีโลโก้แท้จากโตโยต้าเลยนะคะ นี่ขอบยางขนาด สิบหก นะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลย กระจกมองข้างนะคะ จะได้เป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะคะ นี่ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในฝั่งผู้โดยสารกันต่อนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากประตูกันก่อนนะคะ ประตูนะคะจะได้เป็นซอฟต์ทัชทั้งหมดเลยนะคะ เป็นสีดำสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่สีดำเงาสวยแบบนี้เลย และยังได้ม่านบังแดดอีกด้วยนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเจนดึงให้ดู นี่ ภายในนะคะจะได้เป็นโทนสีดำนะคะ เบาะที่ได้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ นี่ สวยๆแบบนี้เลย ไม่มีรอยแตกรอยขาดนะคะ ได้เย็บอย่างดีเลยนะคะ ภายในก็กว้างมากๆเลยนะคะสำหรับฝั่งผู้โดยสารนะคะ คอนโซลกลางนะคะ ก็ยังมีแอร์สำหรับให้ผู้โดยสารด้วยนะคะ และยังมีที่ชาร์จแบตสำหรับผู้โดยสารด้านหลังโดยเฉพาะเลยนะคะ นี่ มีพรมตาโลโก้ Camry ด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูโซนใส่ของบ้างดีกว่านะคะ ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นไฟ Full แอล อี ดี นะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ และด้านหลังนะคะ ยังได้เป็นเซ็นเซอร์อีกทั้งหมด สี่ จุดด้วยนะคะ นี่ มีโลโก้ สองจุดศูนย์ จี นะคะนี่ และยังมีโลโก้ โตโยต้าเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ตา Camry นะคะนี่ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อนะคะ ภายในกว้างมากๆเลยนะคะ นี่สามารถจุของได้เยอะมากๆเลยนะคะ และเรายังมีแถมกระบะรองไว้ด้วยนะคะ นี่ตาโลโก้ Camry เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหลังนะคะน็อตทุกตัวอยู่ครบหมดเลยนะคะ ไม่เคยถอดออกเลยนะคะ แผ่นกันร้อนด้านหลังนะคะ อยู่ครบเหมือนเดิมเลยค่ะ สภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งคนขับกันต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งคนขับกันต่อนะคะ เริ่มจากประตูก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มปรับกระจกไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ มีทั้งหมด สี่ บาน สี่ จุดเลยนะคะ และยังได้เป็น เซ็นทรัลล็อกนะคะ แล้วก็ที่ปรับกระจกไฟฟ้านะคะ และยังมีอ่า Memory Seat นะคะสำหรับจดจำที่นั่งฝั่งผู้โดยสารและฝั่งคนขับนะคะ ด้านหน้า ภายในนะคะจะได้เป็นโทนสีดำนะคะ นี่เบาะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ปรับไฟฟ้าทั้งเบาะคนขับและผู้โดยสารด้านข้างเลยนะคะ ปรับไฟฟ้าก็ถ้าของคนขับนะคะ ก็จะปรับไฟฟ้าตรงข้างๆข้างล่างนะคะ อย่างนี้ตรงนี้เลย ส่วนของผู้โดยสารนะคะ จะปรับอยู่ตรงข้างๆข้างๆเบาะนะคะ และเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ได้ ไม่มีรอยแตกรอยขาดเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ปุ่มสตาร์ทได้เป็นปุ่ม Engine Start นะคะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถควบคุมเสียงและโทรเข้าโทรออกได้ผ่านพวงมาลัยเลยนะคะ คอนโซลกลางนะคะ จอที่ได้จะได้เป็นจอ touch screen นะคะ สามารถเปิดสามารถเชื่อม YouTube ฟังเพลง ดูกล้องอะไรได้หมดเลยนะคะ ผ่านจอเลย แอร์นะคะจะได้เป็นแอร์ auto นะคะ สามารถกดปุ่มเอ่อ auto ได้เลย แอร์ก็จะปรับให้เรา auto เลยนะคะ เราไม่ต้องมาปรับเองเลยนะคะ เกียร์นะคะที่ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ และยังมีที่วางแก้วสำหรับ คนนั่งหน้าด้วยนะคะ นี่สองที่เลย และยังมีที่เก็บของอีกด้วยนะคะ นี่กว้างมากๆเลย เห็นไหมคะ และน้องเจนบอกเลยนะคะ ว่าดีไซน์เขาสวยมากๆหรูมากๆเลยนะคะสมกับเป็น Camry เลยนะคะนะคะ ดูดีไซน์เขาสวยหรูมาก เป็นลายไม้สีน้ำตาล เห็นไหมคะสวยๆหรูแบบนี้เลย ขออภัยกล้องไม่โฟกัสนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่ห้องเครื่องกันต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องห้องเครื่องกันต่อนะคะ เครื่องยนต์นะคะจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี หรือ สองจุดศูนย์ จี นะคะ เป็นระบบ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะนี่ เป็นห้องเครื่องเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เราทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มีโลโก้โตโยต้าแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลย โครงสร้างด้านข้างนะคะน็อตทุกตัวอยู่ครบนะคะ เป็นคันเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะน็อตทุกตัวไม่เคยถูกถูกถอดออกเลยนะคะ ทุกตัวอยู่ครบหมดเลย สติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบนะคะ ไม่เคยแกะออกเลยนะคะนี่ น็อตทุกตัวอยู่ครบเลย ไม่เคยแกะออกเลย ทุกอย่างเหมือนใหม่เหมือนมือหนึ่งเลยค่ะ สวยเหมือนมือหนึ่งเลย สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี โฉมปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้นะคะ บอกเลยว่าใครที่ได้ไปนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ทั้งสวยทั้งหรูทั้งประหยัดเลยนะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่งบน้อยและอยากได้รถสุดหรูระดับผู้บริหารนะคะ ต้องคันนี้เลย ราคาค่าตัวของเขานะคะ อยู่แค่เพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะ รีบโทรหาน้องเจนได้เลยนะคะ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หก สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด รีบโทรมากันเยอะๆนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเจนด้วยนะคะ และกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถดีๆจากน้องเจนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เจนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ